ใครๆก็เปลี่ยนได้ เพียงแค่เราเริ่มเปลี่ยนตัวเองทำไมเราต้องเปลี่ยน มันมีเหตุผลสำคัญอยู่หลายประการด้วยกัน ข้อแรก การเติบโตและการพัฒนาส่วนบุคคล มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้และเติบโต ผลักดันให้เรากล้าที่จะออกจาก comfort zone และช่วยให้เราพัฒนาทักษะและมุมมองใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อ สอง การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ข้อ สาม ความต้องการที่จะพัฒนาปรับปรุงการเปลี่ยนแปลง มักขับเคลื่อนด้วยความปรารถนา แรงปรารถนา หรือสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันสามารถเฉิดฉายออร่าของฉันออกมา ไม่ว่าจะทางร่างกายจิตใจหรือความรู้สึก ข้อ สี่ การเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถือเป็นเรื่องปกติที่ชีวิตของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ข้อ ห้า ความไม่พึงพอใจ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นจากความไม่พึงพอใจบางอย่างในชีวิตเราก็ได้ จนมันเป็นแรงผลักดันให้เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้น ข้อ หก ความสูญเสียและความเศร้าโศกที่มันเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น หากเราอยู่ในช่วงที่เศร้าโศก หรือสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตไป ข้อ เจ็ด ความโหยหาในประสบการณ์ใหม่ๆ มันเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน หรือแรงบันดาลใจที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ข้อ แปด การค้นพบตัวเอง การเปลี่ยนแปลงสามารถนำไปสู่การค้นพบตัวเองที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ ช่วยเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น และพบจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของเราที่ดีขึ้น ดังนั้นลุงตี่อยากจะแนะนำทุกคนใส่ใจกับรายละเอียดเล็กน้อยๆที่เราเห็นอยู่รอบตัวเรา ถ้ามันมีอิทธิพลและจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น กระตุ้นให้ตัวเองสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองสู่การเปลี่ยนแปลงเถอะครับ